สวัสดีครับผม วันนี้นะครับสันติพอเพียงนะครับได้มาอัปเดต ทุ่งนานะครับ ซึ่งห่างหายไปนานแล้วนะครับ ไม่ได้ มา ที่ทุ่งนาของตัวเองเกือบ 5-6 เดือนแล้วนะครับ เพราะว่าต้องไปทำงานนะครับ ไปทำงานที่ เมืองหลวงนะครับเพิ่งกลับมา พืชนะครับต่างๆที่สันติพอเพียงได้ปลูกไว้นะครับ กลับมาคราวนี้ เจริญงอกงามนะครับขึ้นเยอะ นะครับ จากเป็นป่าเล็กๆนะครับ ความสูงของต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ อย่างเช่นต้นน้อยหน่านะครับ สมัยที่ปลูกไว้ต้นเท่าหัวนะครับ เดี๋ยวนี้ สูงเกือบ 10 เมตรแล้วนะครับ ต้นมะพร้าวก็ใหญ่ขึ้นนะครับ หมากนะครับ ต้นหมากก็สูงขึ้นนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แต่บ้านกลางน้ำนะครับผุพังนะครับ ไม่ได้ดูฝนตกนะครับ คือคิดผิดว่าเอา พื้นกระดานดำนะครับ เป็น พื้นไม้อัดอย่างหนานะครับ แต่ยังไงเขาก็สู้แดดสู้ฝนไม่ได้นะครับผุพังนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพื้น กระเบื้องนะครับ พื้นกระเบื้องนะครับ ให้ดีกว่าเดิมนะครับ ให้ใช้ได้ แต่ข้างบนนี้ก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับ บ้านกลางน้ำนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับ สูงตระหง่านนะครับ กล้วยร้อยหวี ก็ยังมีอยู่เช่นเดิมนะครับ กล้วยร้อยหวี ต้นกล้วยนะครับ กล้วยพระราชทานกล้วยน้ำว้า นี่คือ ผักสวนครัวนะครับ เกิดขึ้นนะครับ เอามาปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ ทีนี้เขาก็ออกแผ่ออกมานะครับ นี่คือ ต้นมะนาวนะครับ แต่สันติพอเพียงได้เอามะกรูดนะครับ มาต่อใส่ มะนาวนะครับ เขาก็จะมีกิ่งนะครับของเขาเองนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าตัวไหนเป็นมะกรูดมะนาว นะครับ ดมที่ใบ นี้ เป็นมะนาวอยู่นะครับ กิ่งนี้มะนาวนะครับ กิ่งนี้หรือเปล่าครับมะกรูดอ๋อนี่กิ่งเล็กๆนี่นะครับ กิ่งเล็กๆนี่ครับใบมะกรูด นะครับ นี่คือรอยต่อ ครับมะกรูดมะนาวนะครับ ตัวนี้คือมะนาว 100% อยู่แล้วนะครับ มะนาว นะครับ สันติพอเพียงได้ต่อกิ่งนะครับ มะกรูดไว้หลายกิ่งเหมือนกันนะครับ น่าจะได้เป็นกิ่งนี้กิ่งเดียวหรือเปล่า เป็นกิ่งเดียวนะครับ ต้นมะกรูดนะครับ ในรูปแบบของมะนาว ครับได้ต่อกิ่งทาบกิ่งไว้นะครับ ส่วนสวนนะครับ จากเป็นต้นไม้เล็กๆนะครับ ต้นกล้วยก็จะ โตขึ้นนะครับโตขึ้น ต้นกล้วยนะครับ มี เครือนะครับ มีเครือขึ้นนะครับ พุทราสามรสนะครับ ก็เริ่ม โตนะครับ ลูกยอ นะครับที่ปลูกไว้นะครับ ต้นปาล์ม ปลูกไว้เผื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ ขายนะครับ ต้นมะพร้าวน้ำหอม นะครับ มะม่วงครับ ต้นกล้วย ครับจากป่าธรรมดานะครับ จากเป็นแค่คันนาที่ไม่มีอะไรนะครับ มาวันนี้เหมือนเดินในป่าเลยนะครับ เหมือนเดินชมในป่า นะครับ ต้นกาแฟนะครับโรบัสต้า นะครับปลูกไว้ถ้านับปีก็น่าจะ2 ปีแล้วนะครับ ลูกยอก็ปลูกนะครับ ตอนแรกเขามีขาย มีซื้อนะครับ มีรับซื้อขายนะครับ แต่ช่วงนี้เงียบไปนะครับ บอกเอาไปทำสมุนไพร ทำน้ำหมักอะไรนี่แหละ ก็ไม่มีพ่อค้ามา ซื้อนะครับ แต่อนาคตนะครับ น่าจะรื้อฟื้นกันขึ้นมา แล้วก็ซื้อทำเป็นยานะครับสำหรับลูกยอ นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกไว้ก่อนนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ วันนี้ไม่มีค่า พรุ่งนี้อาจจะมีค่า นะครับ มะละกอนะครับ น่าผิดหวัง เป็นมะละกอตัวผู้ ครับ ฝรั่งนะครับ ฝรั่งไร้เม็ดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นลูกนะครับ ลูกสาวเอาไป ทาน 2-3 ครั้งแล้วนะครับ หมดไป 2-3 งวด กล้วยนะครับ กล้วยน้ำหอม กล้วย ไข่นะครับ กล้วยหอม มีหมดเลยนะครับ มะม่วงนะครับ มาดูยอดมะม่วงนะครับ ที่ สันติพอเพียงทาบกิ่งไว้นะครับ กิ่งนี้นะครับ เป็นแล้วนะครับ แต่ยังไม่มียอดนะครับ เพิ่งมาแกะพลาสติกออกนะครับ เมื่อวาน กิ่งนี้นะครับพ้นพลาสติกออกมานะครับ เป็นกิ่งของตัวเองนะครับ นี่คือกิ่งของพันธุ์เก่านะครับ เดี๋ยวจะใช้มีดตัดออก เอากิ่งที่เราได้ต่อกิ่งมานะครับ ให้เขาเจริญเติบโตเป็นพันธุ์ดีนะครับ พันธุ์นี้พันธุ์ธรรมชาตินะครับ อันนี้ตาย ตายแล้วนะครับ ต้นกระท่อม <laughs> เหลือสองใบครับ โอ้ นกไก่นานะครับ มาแอบอยู่ที่นี่ครับ เป็นธรรมชาตินะครับ สันติพอเพียง เพิ่งมาดูทุ่งนาของตัวเองนะครับ ที่ได้ปลูกไว้ ที่มองเห็นคือมะม่วงหิมพานต์นะครับ ปลูกไว้ตั้งนาน มีประมาณห้าหกต้นนะครับ อีกหน่อยแล้วก็ได้เก็บขายแล้วนะครับ อินทผลัมนะครับ ก็ผ่านไปหน้าฝนนะครับ ฝนหนึ่งก็ดูดีขึ้นนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่คือเงาะนะครับ เงาะเอามาปลูกไว้นะครับ ก็เจริญเติบโตขึ้นแล้วนะครับ ถ้าอนาคตนะครับ ยังรอดนะครับ อาจจะได้กินเงาะ สวนเงาะ สวนมะพร้าวนะครับ ลำไยนะครับ ลำไยอีดอ นี่ก็ปลูกไว้ฝน หน้าฝนนะครับ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ 1 ปีที่ผ่านมา โอ้โห ไม่อยากเดินเลยนะครับ ตรงนี้รกมาก คันนานะครับ กล้วยนะครับ ออกดอกออกผลนะครับ กล้วยโบราณนะครับ กล้วยตีบใหญ่นะครับ ที่เขาเรียกกัน แต่ไม่รู้ภาษาทางภาคอื่นๆ เขาเรียกอะไรนะครับ ตัวนี้ภาษาบ้านๆ นะครับ กล้วยตีบใหญ่ ไม่รู้กล้วยอะไรนะครับ ก็เป็นสวนพอเพียงนะครับ อีกอย่างนะครับ ไปทางนู้นก็ทุ่งนา ทุ่งคอกวัวคอกควายนะครับ ที่สันติพอเพียงนะครับ มองดูไกลๆ นะครับ จะเป็นรูปลักษณะนี้ครับ ปลาครับ ปีนี้ไม่ได้เลี้ยงปลานะครับ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ แล้วแต่ปลาธรรมชาติจะเข้ามานะครับ หน้าแล้งเดี๋ยวจะใช้งานแล้วครับ ถังนี้ ทุเรียนนะครับ ทุเรียนมีหนึ่งต้น <laughs> ไม่รู้จะรอดไหมนะครับ คลุมผ้าให้ด้วยนะครับ เพราะยังเล็กอยู่ รอดหรือไม่รอดนะครับ ทุเรียนตัวนี้ ถ้า โอ้โห มะพร้าวนี้ เจริญงอกงามดีนะครับ ต้นพร้าวนะครับ มะพร้าวน้ำหอม ดูบริเวณรอบๆนะครับ ของสันติพอเพียงนะครับ ทุ่งนาบ้านมองไม่เห็นนะครับ เห็นต้นไม้นะครับ เป็นคนชอบต้นไม้ บ้านมองไม่เห็นครับผม บ้านกลางน้ำนะครับ จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวต่อไปจะทำใหม่นะครับ จะอินโนเวทใหม่ ให้สวยงามให้ดูดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้อยู่ ไปหาทุนก่อนครับ หาทุนเพื่อที่จะกลับมาพัฒนานะครับ ทุ่งนาสันติพอเพียงให้ดีขึ้นนะครับ ให้ดีขึ้น ดีแค่ไหนนะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่การันตีว่าจะดีแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ สันติพอเพียงก็ ขอฝากนะครับคลิป ไว้นะครับ นานๆจะได้มาทำนะครับ นานๆจะได้มาทำ ฝากคลิปไว้ให้ท่านผู้ชมที่รับชมและติดตามนะครับ ได้ให้กำลังใจนะครับ สันติพอเพียงนะครับ แล้วก็สันติพอเพียงก็จะให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ที่มีความฝันที่อยากจะทำทุ่งนาของตัวเองนะครับ ให้เป็นเหมือนสวรรค์บนดินนะครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม